ในช่วงนี้นะคะไปดูเรื่องของรถไฟความเร็วสูงกันค่ะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะที่ไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวก็มีการศึกษากันมาอย่างยาวนาน มีการพูดคุยกันกับทางการจีนมาก็ 20 กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคมนี้ค่ะที่ลาวเองก็จะมีการตอกหมุดเพื่อที่จะเริ่มก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าอย่างเป็นทางการที่หลวงพระบางด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นส่วนสำคัญของนโยบายสำคัญของจีน One Belt One Road นั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารงานของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงค่ะ One Belt One Road นี่เป็นการหยิบยกเอาเส้นทางสายไหมอันโด่งดังในอดีตของจีนมาปัดฝุ่นใหม่ เรียกว่าเส้นทางสายไหมใหม่ในศตวรรษที่ 21 ยุทธศาสตร์สำคัญของเขาคือการพัฒนาเส้นทางคมนาคม ทั้งทางบกและทางทะเล และนี่เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทางบกนะคะส่วนจะเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 จีนและสปป.ลาว ร่วมกันเปิดงานการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงอย่างเป็นทางการ ที่เมืองหลวงพระบาง เส้นทางนี้เชื่อมระหว่างจีนและลาว ภายใต้โครงการเส้นทางรถไฟคุนหมิงสิงคโปร์ แผนเชื่อมโยงจีนเข้ากับอาเซียน อันเป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ One Belt One Road หรือนโยบายหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่การเดินทางนำเข้าและส่งออกสินค้าในภูมิภาค งบประมาณในการก่อสร้างมูลค่า 6,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 240,000 ล้านบาท จีนจะให้กู้ประมาณ 70% ของงบประมาณ ที่เหลือรัฐบาลสปป.ลาวจะเป็นผู้จัดหาเงินกู้เพื่อก่อสร้าง สำหรับเส้นทางแรกที่จะทำการก่อสร้างในช่วงนี้มีระยะทาง 80 กิโลเมตร จากบ้านพรไซ สามเมือง จอมเพชร เชียงเงิน ในหลวงพระบาง ส่วนโครงการทั้งประเทศลาวจะวิ่งผ่านมาจาก 12 ปันนาในจีน เข้าเมืองบ่อเต็น ชายแดนจีน ผ่านเมืองหลวงน้ำทา หลวงพระบาง วังเวียง และเวียงจันทร์ เข้าสู่ฝั่งไทยที่จังหวัดหนองคาย และในอนาคตจะเชื่อมต่อลงไปทางมาเลเซียและสิ้นสุดที่สิงคโปร์ โครงการตลอดเส้นทางในลาวมีระยะทาง 195 กิโลเมตร เหนือจรดใต้ รถไฟจะวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเชื่อมต่อระบบรางรถไฟความเร็วสูงกับจีนลงมาในภูมิภาคนี้ บรรดานักวิชาการในอาเซียนและจีน ต่างก็มองว่าเป็นเรื่องดี และจะเปิดโอกาสทางด้านเศรษฐกิจแก่ลาว ไทยและจีน
Initiative, the first goal of this policy is to build links, build infrastructures among different countries, between China and its neighboring countries. So this is a new road they have never seen in the history. So this railway, if it is built up, it will be constructive to the economic relations between China and its neighboring countries, and it can help promote this country's economic development. So I think that it will be a good thing for these countries.
การเชื่อมโยงทางรถไฟความเร็วสูงจากจีนเข้าสู่อาเซียนนี้ ไม่ได้รับเสียงตอบรับเพียงอย่างเดียว อเมริกาซึ่งต้องการสร้างสมดุลทางอำนาจในอาเซียนกำลังเฝ้าระวังและจับตาดูการขยายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของจีน กับเพื่อนบ้านอย่างใกล้ชิด ซึ่งนักยุทธศาสตร์ในอาเซียนต่างก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษเช่นเดียวกัน
Worry from the United States sides, because I think they may assume that the OBOR, One Belt One Road policy, is a counterbalance to the East Asia pivot or rebalancing strategy of the Obama administrations. The American thinkers, strategic thinkers, may have a great worry because in the grand strategy, you know that China is rising power, and American has a good enough reason to worry about that.
การตอกหมุดรถไฟอย่างเป็นทางการในลาว เป็นเหมือนการเริ่มต้นและเดินหน้าเชื่อมต่อทำลายกำแพงพรมแดนแห่งจีนและอาเซียนออกอย่างเป็นรูปธรรม จากนี้ไปอุปสรรคทางการค้าและการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคอาเซียนตอนบน จะถูกกำจัดทิ้ง ความใกล้ชิดของจีนและอาเซียนจะมีความแน่นแฟ้นมากขึ้น